สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้ผมมาเที่ยวอยู่ในสวนปาล์มนะครับดูครับดูต้นก่อนเลยอ่าสูงใหญ่ใบเขียวต้นอวบอ้วนครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของแปลงกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมลุงจี๊ดอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ่า
ทำสวนปาล์ม ก็ประมาณสี่สิบปีแล้ว <laughs> พื้นที่ร้อยไร่
เออพื้นที่เท่าไหร่เท่าไหร่ ร้อยไร่อ่า
ส่วนแปลงที่เรายืนอยู่นี้ประมาณสิบแปดไร่ไอ้สิบแปดปี
อ่า
ยี่สิบไร่
อายุสิบแปดปียี่สิบไร่นะครับ
อ่า ยี่สิบไร่
อวบอ้วนสวยงามแบบนี้นะครับมีการดูแลแบบไหนครับ
อ๋อเมื่อเมื่อก่อนปาล์มแปลงนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ อ่าก็เรียกว่ารีบเกร็งนะ
อืม ครับ
อย่างกับคนพิการเนี่ย
เออ
<laughs> แต่แล้วก็มารู้จักเพื่อนเพื่อนกันแนะนำให้ใช้โฟทรีอันนี้นะ
ครับ
อ่าผมก็ลองฉีดดูมาสองปีแล้ว
อ๋อใช้มาสองปีแล้ว
อ่า สองปีแล้วเดือนละครั้งเดือนละครั้งฉีดนะต้องขยันหน่อยขี้เกียจไม่ได้ทำสวน
อ่า ฉีดเดือนละครั้ง
<laughs> อ่า
ยี่สิบไร่เนี่ยลุงจี๊ดหมดครั้งละประมาณกี่ซอง
สี่ซองนะสี่ซองสิบไร่สองซองสิบไร่สองซองใช้น้ำสองพันลิตรทั้งหมด
อืมนะครับก็เฉลี่ยออกมา เอ่อก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ถูกต้องเลยนะครับอ่า สองพันลิตรสี่ซองเนาะนะครับฉีดทุกเดือนเดือนละครั้ง นะครับความแตกต่างฉีดไปกี่ครั้งเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
อ๋อความแตกต่างอ่ะ เห็นได้ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งสองสามนะครั้งที่หนึ่งจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
อืม
คือปกติ พอครั้งที่สองทางเริ่มแผ่แล้ว เริ่มจะบานนะทางมันมันจะเริ่มจะบานเหมือนอะไรดอกไม้นะ
อืม
พอครั้งที่สามจะเห็นชัดเลย ทางมันจะบานเหมือนกันทุกต้นเลย
ครับแล้วมันดียังไงฮะไอ้ทางจะบานเนี่ย
นะ ไอ้ทางทางบานนี่ลูก ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันมันไม่ไม่ได้บีบอัด เมื่อก่อนนะคงเป็นเพราะว่าทางบีบอัด
อืม
ลูกมันเบ่งออกไม่ได้
อืม
แต่หลังจากฉีดโคทรีไปแล้วลูกมันก็เบ่งออกมา
อืม
ฮะเบ่งออกมาโดยธรรมชาติ
ครับ
เพราะว่าทางมันไม่ไม่มีแรงกดหนีบแล้ว
ครับ
ลูกก็ทลายใหญ่นะผลผลิตก็ลูกใหญ่
อืม ครับ
มีน้ำหนัก
อืมแล้วแต่ก่อนที่บอกว่ามันโดนบีบอัดลูกมันไม่ใหญ่เนี่ยมันได้ผลผลิตต่อปีเอาต่อปีเลย
ต่อปีต่อปีเมื่อก่อนแปลงนี้ยี่สิบไร่ผมก็ได้ประมาณสามสิบตันนะหลังจากฉีดโคทรีไปทุกเดือนทุกเดือนผมก็ได้ประมาณห้าสิบตัน
อืม
เพิ่มขึ้นมายี่สิบตันก็เป็นที่น่าพอใจของชาวสวนนะ
อืม เออ
หลังจากนั้นผมก็ฉีดมาตลอดเพราะลูกมันออกไม่หยุด
ครับ อ่า อ่าสิบแปดปียี่สิบไร่แสดงว่า ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบไร่ที่เหลือนี้เป็นต้นอายุน้อยเหรอครับ
อ่าต้นอายุน้อยเพิ่งปลูกจากปีสองปีสามปีผมปลูกสามสี่รุ่นนะ
อ่าแล้วได้เอาโฟทีไปฉีดไหม
ฉีดทุกเดือนเหมือนกัน
ดีไหมดีไหม
<laughs> ก็ดีนะ
อ่าสวยงามไหม
อ่ามันก็เหมือนสวยงามเหมือนต้นใหญ่เลยนะ
ครับอืม
อ่า ถ้าความอุดมสมบูรณ์มันก็มัน มันเต็มที่
ครับ
นะ
อ่า แล้วอย่างนี้ลุงจี๊ดได้ลดการใส่ปุ๋ยอะไรลงไหม
ก็ปุ๋ยเมื่อก่อนใส่ปีสองสามหนเนี่ยแต่นี้มันก็เหลือปีหนเนี่ยนะ
อ๋อ ประหยัดขึ้นเยอะเนาะ
ก็ประหยัดขึ้นเยอะ
อ่า โอเค ก็แสดงว่าผลลัพธ์ทางการเกษตรก็ได้
อืม
ผลผลิตก็ได้ ประหยัดนะครับ ลงไปด้วยเนาะ เคยใส่ปุ๋ยสามครั้งเหลือครั้งเดียวนะครับ ความปลอดภัยเป็นไงเราฉีดตัวนี้
อ๋อไม่ต้องไปห่วงอะเด็กชอบฉีดนะว่าไม่เป็นอันตรายอะไรทั้งนั้นเลยนะ
อ่า ไม่คันไม่เคือง
ไม่ไม่มีระคายเคืองอะไรนะฉีดมันฉีดน้ำปกติเนี่ย
โอเค อ่า ยอดเยี่ยมเลย อย่างนี้ลุงจี๊ดจะใช้ต่อไปไหมครับ
ก็คงใช้เรื่อยนะ
อ่า งั้น
อ่า
สุดท้ายเลยลุงจี๊ดบอกเราหน่อยว่าปาล์มที่มันสมบูรณ์จากการฉีดพ่นโฟทีมันจะมีอาการยังไง
อ๋อต้นจะสมบูรณ์อ้วนอวบแล้วก็ทาง ทางทางใบนะทางใบโคนทางมันจะเป็นสีเขียวสลับขาว
ครับ
นี่ถือว่าสมบูรณ์เต็มที่
ลองชี้เราดูสักต้นดูนะนะลองยกดู
ก็นี่ต้นแต่เห็นเห็นไหมมองเห็น
นะ นะ อ่า แบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่าเห็นไหมตรงกลางเขียวข้างข้างขาวสองข้างเนี่ยคือสมบูรณ์เต็มที่
อืม โอเคเลยอ่ะ
อืม
วันนี้ขอบคุณ ลุงจี๊ดมากครับ แชร์ประสบการณ์เรื่องของสวนปาล์มให้เราฟัง สรุปว่า โฟร์ ที ใช้กับสวนปาล์มได้ผลผลิตที่ โอเคมากๆสำหรับลุงจี๊ดนะครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์มันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน ขอบคุณลุงจี๊ดมาก สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ